ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามคลิป Tana on tour สำหรับทริปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาทำภารกิจดำนานะครับแต่ว่าภารกิจทริปนี้ก็จะมีเครื่อง ดำนาชนิดพิเศษหน่อยครับผมก็จะจะนำคลิปนี้มาเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกได้ติดตามชมกันนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องดำนาแบบ แบบเดินตามนะครับตัวนี้ก็ เรามาลองดูประสิทธิภาพของมันว่ามันจะ ดำนาได้เร็วหรือแล้วก็ทุ่นแรงได้มากน้อยเพียงใดนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืม ติดตามชมคลิป Tana on tour นะครับ ก็จะเป็นเครื่องดำนาอัตโนมัตินะครับ เครื่องยนต์เล็กมากครับ อันนี้เราก็กำลังเตรียมรถอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอถามหน่อยครับคุณน้านี่เขาเรียกว่ารถอะไรครับ
ไอ้รถดำนาของผมครับรถดำนารถดำนา
รถรถดำนาคูโบต้าแบบเดินตามถูกต้องไหมครับอ๋ออันนี้ก็คืออ๋ออันนี้สี่แถวใช่ไหมครับ
เดินตามสี่แถว ครับผม
อืมก็คือ
รุ่นรุ่นสี่แถว
รุ่นสี่แถวก็คือ
แต่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นหกแถวก็มีแต่ก็ใช้นั่งขับ
อ๋อถ้าเป็นรุ่นหกแถวนี้นั่งขับใช่ไหมครับอ๋ออันนี้ก็จะเป็นรุ่นสี่แถวนะ
นั่งขับ แต่ว่ามันจะ ถ้าเราใช้แบบที่ว่า ส่วนตัวเราไม่ได้อะไรแล้วเราก็รุ่นเนี้ยมันจะประหยัดกว่า
รุ่นนี้ประหยัดใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้วันหนึ่งนี้ได้กี่ไร่ครับรุ่นนี้นะครับ
พวกผมทำอยู่นี่เนาะวันหนึ่งก็ได้ประมาณสักสี่ไร่เกือบห้าไร่มันแล้วแต่ว่า
อืม
คนแต่ก็แรงงานเราก็ใช้แค่สองคนกันแค่นี้เขาก็
แล้วแต่ คือดำแค่สองคนใช่ไหมครับเออ
ครับแต่ว่าดำคนเดียวเราคนหนึ่งก็ต้องทอยทอยแผงแผงข้าวที่เอามาใส่รถไงครับ
อืมครับแล้วทำไมเราต้องเอาข้าวเนี่ยไปใส่เป็นม้วนอย่างนี้นะครับนะ
ตัวเราเราคือเป็นเป็นการเดินทางเก็บมาจากเดินทางยังไงครับเพราะว่าหลังจากเรา
อ๋อถ้า อ๋อ อ๋อก็
เพราะว่าถ้าไปทำอย่างนี้มันมันถ้าเราจะเอามาทุกแผงทุกแผงมันก็ต้องวางมันเป็นชั้นเป็นชั้นใช่ไหมครับ
อืมครับ
แต่อันนี้มันเอสมมติแผงหนึ่งมันได้สาม
สะดวกในการเดินทาง
สะดวกในการเดินทาง
อืมครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแพ็คที่เราสมมติเราไถไปกลางทุ่งนาแล้วก็เอาแพ็คนี้มาใส่ต่อ
คือว่าหมดกันตรงไหนเราก็เอาหยอดใส่ตรงนั้นเลยครับ
อ๋อครับแล้วอันนี้เราต้องข้าวกล้านี่เราทำทำต่างหากไหมหรือว่าต้องทำที่ทุ่งนาหรือว่าต้องทำที่
ต้องทำอยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อกล้านี่คือทำที่บ้าน
คือทำทำอยู่ที่บ้านถ้าสมมตินาสิบไร่นี่ที่ผมทำดูนะครับ
อื ม
ก็ใช้เวลาแค่วันเดียว
อืมทำทำกล้าใช่ไหมครับ
สมมุติวางเราโรยโรยก้าโรยโรยแผงก้าเลยนะครับ
มันจะมีแผงกล้าสำเร็จรูปให้เราให้เราโรยไปตรงที่แผงของมันใช่ไหมครับ
การนี้ ครับผม
อ๋อก็คือเราไม่ต้องมากล้าที่ทุ่งนาทั่วไปแต่ว่าเรามากล้าที่
คือเรา ที่ที่ที่หมู่บ้านเราที่ที่ตรงไหนก็ได้ที่ว่าอากาศมันเย็นไปหน่อยมีร่มไม้ร่มอะไรแต่ก็ต้องพวกนี้จะต้องไม่ถูกแสงแดด
แผงแผงแผงที่เราเตรียมไว้ อืมเราปูเราปูอะไรลงไปครับกล้าของเราที่เราทำเราปูอะไรครับ
ถูกร่มอยู่ใต้ต้นร่มไม้ต้องไม่ถูกแสงแดดนะ
ดินที่เราทำกล้า
ลำเอ่อการที่ใช้นี่คือคือมันมันจะใช้อยู่สองสองอย่างนะครับ
ครับ
คือว่าการที่ว่าเราไม่สะดวกก็เราไม่อยากจะเสียตังค์คือเราก็ต้องเอาเอาที่ดินของของเราเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แต่ก็ต้องใช้เครื่องบดให้มันละเอียดก่อน
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็เอามาร่อนร่อนเอาเฉพาะที่ว่ามันเป็นดินเล็ก
อืม ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อดินสำเร็จรูป
ๆคือเราไม่ต้องไปซื้อแกบจากโรงจากนี้เขาแกบนี่จะตกที่ผมซื้อกัน
อ๋อ ครับ ที่เราทำกล้านะครับ ใช่ไหมครับอืม
ครับผม
ครับ
ทำก้านี่เอแผงสมมุติ
มันมีแผงกล้าใช่ไหมครับ
เป็นแผงแบบนี้แหละครับ
อ๋อเป็นแผงกระบะน่ะเนาะ อ๋อ นี่ไงก็คือแผงกล้าเนาะ
นี่ไงนั่นแหละครับ
ก็คือเราจะต้อง เอ่อ ปลูกกล้าไว้แผงกระบะนี้เนาะ ถูกต้องไหมครับอ๋อ
ครับผมคือเราต้องใส่ใส่แผงก้าใน
แต่ว่าแผงนี้ก็จะมีผ้าอย่างงี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
มันจะมีทุกแผงเพราะว่าอย่างนี้นะใช่ไหมครับในในในรถ
อ๋อนี่ไงอ๋อ นี่เป็นกล้าเนาะ อ๋อ
นี่นี่เป็นเป็นแผงที่ที่ที่เราวางไว้ใช่ไหมครับ
เป็นแผงกล้าเออ ครับ
คือแผงหนึ่งนี่เราก็เอามาเสียบใส่ตรงนี้ไง
ๆ อืม
เห็นไหมครับ
แล้วก็ อ๋อ อย่างงี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อเห็นไหมครับ
อ๋อ นี่ก็คือวิธี
เออ
อ๋อ ก็คือเอาแผงสำเร็จรูปที่เราทำไว้มาเสียบลงตรงนี้เนาะ
ทำไว้นะครับคือเราเตรียมไว้แล้วก่อนที่เราจะมาเพาะปลูกคือเราต้องเตรียมเตรียมตัวนี้ก่อนใช่ไหมครับ
อืมเตรียมตัวนี้ไว้เรียบร้อยใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับผม
เข้าใจแล้วครับ
มันจะเข้าไปอยู่ในแผงทั้งสี่แผงเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ใช่ไหม แต่แผงแผงหนึ่งก็ใช้ประมาณไม่เกินไม่เกินสามกิโล
อืมครับ
ว่าต่อต่อแผงที่ว่าเก็บเก็บที่เราจะใช้นะครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นการเตรียมแผงกล้าที่เรา แผงกล้าตัวนี้ก็คือเราทำ ทำไว้สำเร็จรูปที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมมา
ครับผมพร้อมที่จะดำ
พร้อมที่จะดำ
คือมันมันมัน
อายุปกติอายุของมันนี่กี่เดือนครับ แผงตัวนี้
อายุของมันนี่ปกติเขาให้มาสิบแปดถึงยี่สิบห้าวันนะครับ
อ๋อ สิบแปดถึงยี่สิบห้าวันเกือบเดือนเนาะ
แต่ของผมนี่มันไม่ถึงเพราะว่าต้องรีบทำก่อนเพราะว่ามันไม่เวลาปกติ
อืม เออ ครับ
ต้นกล้ามันจะยาวกว่านี้อีกแล้วมันจะดูแล้วมันจะสวย
อ๋อ ปกติจะยาวกว่านี้เนาะ
ครับ แต่นี่มันมันไม่ถึงเวลามันแต่แต่เราดำไว้ได้
อ๋อ
แต่มันไม่เสียหายนะครับ
อืมครับ
ดำได้มันก็ขึ้นเหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมกล้า เครื่องนี่กี่แรงครับ คุณน้า
เครื่องนี้เขาเขาบอกนี่ในที่ยี่ห้อของมันนะครับสี่
สี่สิบแปดแรงเนาะ
แปดผมว่าสี่สิบแปดแรงหรือมา
ประมาณราคาได้ไหมเครื่องนี้เผื่อใครอยากจะซื้อไปใช้ไปขับเล่น
ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณแสนสองนี่แหละ
<chuckles> แสนสอง อ๋อไม่แพงนะครับเนาะ
ครับผม
แสนสองนี่
ก็ยังไม่แพงเพราะว่าผมใช้งานมานี่สี่ปีแล้วนะครับ
สี่ปีแล้วใช่ไหมครับ โอ
ครับผม้
แสนสองนะครับนี่ใครสนใจนี่
ไม่แพง
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
เราเราจ้างคนวันหนึ่งไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิธีการก็สะดวกสบายนะครับ
จะดันขึ้นมาเด้อ
นี่
มันแกงลงไปแล้วมันคือบ่เข้า ทีนี้บ่แกงได้เหรอ
นี่ครับตัวตัวดำ อันนี้ก็คือตัวตัว
อันนี้คือตัวตัวจิ้ม
ตัวจักร
ตัวตัวจับต้นกล้ายังไงล่ะครับ
อ๋อ ตัวจักรต้นผ้ากล้าลงดินเนาะ อ๋อเหมือนกับจักรเย็บผ้าเลยนะครับเนี่ยอ๋อเข็ม
ครับผม เออครับ
เข็มปัก
ครับ
ประมาณว่าคล้ายๆว่าเข็มปัก
เออเราเราจะใช้มากใช้น้อยเราก็ปรับเอาตัวนี้
อ๋อ ใช่ไหมครับ
คือให้มันต้นใหญ่
เจ้าเก่าสิเนาะ
อันนี้จะปล่อยไปปริมาณกี่ต้นครับ ตั้งไว้นะครับ
ก็นี่ผมทำไว้ประมาณสักสามสี่ห้าหกอย่างนี้นะครับต่อต้นนะครับ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณครับอย่างอย่างนี้
อืม ประมาณ สามถึงหก ต้น
สามถึงหกต้นครับมันมันแล้วแต่ว่าเราตอนตอนที่เราวางวางแผงก้านะครับ
อืม นี่ก็เป็นการเตรียมนะครับเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามอันนี้ก็จะมีระบบ ระบบนะครับตัวปรับตัวตื้นตัวลึกนะครับ
ตัวเออจะเราจะเอาลึกตื้นหนายังไงมันก็จะนี่เองอะไร
ลึกตื้นเนาะอ๋อในตัวนี้ปริมาณข้าวกล้า
จะเลย ครับผม
หนาแล้วก็บางเนาะมากน้อยนะครับ
ครับ ครับผม
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นระบบการทำงาน
เอากำลังจะขึ้นให้
ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการสาธิตกัน
อันนี้ทุ่งนาพูดฟังนั้น
อ่าแล้วก็ตอนนี้เราลุยไปทุ่งนาแล้วนะครับ <laughs> แต่โชคดีหน่อยครับเพราะว่านานี้ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าไม่เละนะครับก็พอเดินไปได้ เดี๋ยวจะ ทดลองดูครับสาธิตดูว่า โอ้ปูมากปูเยอะมากเลยครับ ก็เครื่องก็เริ่มทำงานแล้ว นี่เครื่องก็เริ่ม หมุนแล้วนะครับ ตัวจักรมันก็จะปั่นลง ปักลงนะครับตรงนี้มันจะมีตัวปัก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อืม ว่าร้อนมากครับ แต่ว่านี่กล้ายังต้นเล็กนะครับ ถ้ากล้าต้นใหญ่กว่านี้ก็จะสวยกว่านี้นะครับอันนี้ปักได้ทีละสี่แถวนะครับ ไปแล้ว เดินไม่ทันนะครับผม ก็จะมีคือเฟืองจักรนะครับเฟืองจักรที่ จะตัดกล้าลงไปนะครับ มันจะมีช่วงจังหวะที่ตัดลงไป ก็จะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับตัวนี้แผงนี้ก็จะเลื่อนไปได้ ก็ ดูวิธีการดำนานะครับผมไม่ต้อง ไม่ต้องง้อสาวๆแล้วครับสมัยนี้ ดำได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ไม่ต้องทำกล้าอยู่ที่ทุ่งนาด้วยนะครับทำกล้าอยู่ที่บ้านจากนั้นก็ม้วนกล้ามาใส่เครื่อง ม้วนกล้ามาใส่เครื่องนะครับปักเลยนะครับ อย่างกับเย็บผ้านะครับ สุดยอดมากครับผม ก็ดำได้ทีละสี่แถวนะครับ แป๊บเดียวเร็วมากเลยครับ ก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มก็คงใช้เวลาไม่มากแล้วครับ ใช้เวลาสัก สองสาม ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ ปูเยอะมากเลย ทั้งเขียดทั้งกบทั้งเขียดทั้งปู จะหมดแล้วนะครับ โอ้โห แป๊บเดียวจะหมดละ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกนะครับ ที่ติดตามคลิป การดำนาแบบชิวๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้เหนื่อย เดินตามนี่ก็เหนื่อยนะครับผม ผมนี่ไม่วันนี้ไม่ต้องดำเลยนะครับ นี่ภารกิจของ เจ้าหุ่นยนต์ดำนาตัวนี้ดำให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงแค่เราแค่เดินตามมันไปเท่านั้น โอ้ราคาก็ไม่แพงนะครับ สามารถดำได้นะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามคลิป tana on tour เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันใน ครั้งต่อไปนะครับ หมดแล้วครับเติมอีกหนึ่งแถว